เงินไหลนองทองไหลมาชาวราศีกันในช่วงของเดือนสิงหาคม ที่จะถึงนี้นั้นนับว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นอย่างมากหยิบจับอะไรในช่วงนี้ชาวราศีกันก็จะ มีโชคมีลาภอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นดีมากๆทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่าน ชาวราศีกันจะทำอะไรในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ท่านรีบ ลงมือทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีแต่ความสำเร็จมีแต่ความโดดเด่นและมีความสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานการลงทุนการอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ชาวราศีกันจะมีโชคมีลาภจะมีโอกาสที่ดีสิ่งที่ท่านเคยรอคอยมานี้นั้นก็จะมาประสบพบกันในช่วงของเดือนสิงหาในช่วงของเดือนสิงหานี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีกันอย่างมาก ในเรื่องของการงานท่านจะมีงานดีๆเข้ามาหาท่านแต่หากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับจ้างก่อสร้างต่างๆอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นดีแล้วงานของท่านจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านยิ่งขยัน ท่านยิ่งทำงานในช่วงนี้ชาวราศีกันก็จะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาท่าน อยู่เรื่อยๆท่านยิ่งขยันในช่วงนี้ท่านก็จะมีเงินเก็บมีเงินฝากอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกันนั้น ในเรื่องของการทำมาหากินจะมีความโดดเด่นอย่างมากงานที่ท่านทำก็เป็นงานที่ดีเป็นงานที่ยั่งยืนและถาวร บางคนนั้นเพิ่งจะลงทุนไม่ว่าจะลงทุนอะไรการค้าขายก็จะดีในช่วงนี้ท่านจะขายดิบขายดีมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีคนคอยสนับสนุนท่าน อีกด้วยในเรื่องของการทำงาน ในช่วงนี้งานที่ท่านทำนั้นไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบาหรือว่างานเล็กงานใหญ่ งานอะไรก็แล้วแต่ท่านจะไม่หนักอกหนักใจท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ด้วย ถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องก็จะมีเจ้านาย คอยช่วยเหลือให้การสนับสนุนท่านไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงานการเงินถ้าหากว่าท่านมีการขาดตกบกพร่องอะไรก็เอ่ยปากกับคนข้างๆได้หรือ กับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องก็ได้เขาคอยช่วยเหลือท่านอยู่ในช่วงนี้ชาวราศีกัน พูดถึงในเรื่องของดวงชะตาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภนั้นจะมีเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆถือว่าดวงชะตาฟ้าเปิด ในเรื่องของโชคลาภก็จะทำให้ตัวท่านนั้นมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของการเงินก็มีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านเรียกว่าไม่ขาดสายหยิบจับอะไรในช่วงนี้ย่อมจะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอยู่ตลอดในเรื่องของการงานก็ดีการเงินก็ดีในช่วงนี้โชคลาภนั้นก็มีเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภในช่วงนี้ก็พอได้อยู่บ้าง แต่สู้ท่านทำงานไม่ได้ท่านทำงานในช่วงนี้ท่านยิ่งขยันท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆแต่ท่านก็จะเหน็ดเหนื่อยกับเกี่ยวกับในเรื่องของ การทำงานบ้างบางทีงานก็จะมีการล้นมือบางทีก็จะมีคนเข้ามาเอางานมาให้ท่านอีกมากมายก็ถือว่าในเรื่องของการงานนั่นจะมีเข้ามาอยู่ตลอดท่านก็จะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยแต่บางทีก็มีคนช่วยให้ท่านนั้นได้เบาบางลงไปได้ในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานดีการเงินก็ดีท่านจะมีเงินมีทองเข้ามาท่าน เต็มกระเป๋าในช่วงนี้แต่ท่านก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่ก็ไม่มากก็เป็นถือว่าเป็นเงาตามตัวท่านมีรายรับท่านก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้าง ในช่วงนี้แต่บางสิ่งบางอย่างนั้นเราจ่ายอะไรไปเราก็ได้คุ้มค่าบางทีบางครั้งนั้นเหมาะกับการลงทุนเราลงทุนอะไรไปเราก็จะได้กำไรเกิดขึ้นมาอีกในช่วงนี้ถือว่าเหมาะกับการลงทุนอย่างมากๆชาวราศีกัน ในเรื่องของการเงินการทองท่านจะไม่เดือดร้อนในช่วงนี้ท่านยิ่งขยันท่านก็ ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆเรียกว่าท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นของถูกของแพงของเล็กของใหญ่ท่านก็ย่อมซื้อได้ เพราะว่าการเงินการทองท่านมีหมุนเวียนอยู่เรื่อยๆในเรื่องของการเงินการทองนั้นบางคนก็เข้ามาพึ่งพาอาศัยท่านก็มีบางคนมาขอหยิบขอยืมก็ท่านก็ให้ไปโดยที่เรียกว่าไม่ได้คิดอะไรท่านเป็นคนใจดีอยู่แล้วเป็นคนชอบช่วยเหลือสังคม ใครเดือดร้อนอะไรถ้าหากว่าท่านช่วยได้ท่านก็ช่วยชาวราศีกันท่านเป็นคนใจบุญสุนทาน ชอบทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาอันนี้ท่านก็เป็นคนที่เรียกว่าชอบอยู่แล้วการช่วยเหลือสังคมอีกเช่นเดียวกันท่านก็ชอบช่วยเหลือสังคมท่านเป็นคนที่ใจบุญสุนทาน ทำอะไรก็ทำด้วยใจจริงๆไม่ว่าจะเป็นการงานส่วนรวมหรืองานส่วนตัวท่านก็ทำได้ไม่เคยรังเกียจรังกลกับใครทั้งนั้นชาวราศีกันนับว่าดวงของท่านในช่วงของเดือนสิงหานั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆหยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นงานที่ท่านทำก็เป็นงานที่ดีไม่หนักไม่เบาจนเกินไปเป็นงานที่เรียกว่า มีคนอยากทำด้วยในช่วงนี้ถือว่าการลงทุนการลงแรงอะไร ท่านก็ทำได้ท่านก็มีพรสวรรค์อยู่แล้วในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นเปิดโอกาสให้ตัวท่านได้ดิบได้ดีในช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยก็ มีอยู่บ้างในเรื่องของการเจ็บป่วย ในช่วงนี้อาจจะต้องไปพบแพทย์พบหมอบ่อยครั้งในเรื่องของการเจ็บป่วยชาวราศีกันนั้นย่อมจะมีเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่า กระทันหันหรือไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็มีการเจ็บป่วยนั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องของธรรมดาสำหรับคนที่สูงอายุก็จะมีบ่อยครั้งเกี่ยวกับในโรคประจำตัว ความดันไขมันเบาหวานอันนี้ท่าน ระวังไว้บ้างอาจจะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงที่อายุมากๆก็จะมีเกิดขึ้นในช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บนั้นย่อมจะเกิดขึ้นได้โรคประจำตัวก็จะมีเกิดขึ้นให้ท่านระมัดระวังไว้ ในช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงร้อนบ้างฝนบ้างก็ให้ท่านระวังไว้ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าเราระวัง มันก็อาจจะเกิดขึ้นและก็จากหนักก็กลับกลายมาเป็นเบาเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้การเดินการเหินการไปเหนือไปใต้ไปไหนอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ ให้ท่านระมัดระวังถ้าหากว่าท่านสูงอายุก็ให้ระวังการเดินอาจจะลื่นล้มหรือว่าอาจจะเท้าแพลงปวดแข้งปวดขา อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของธรรมดาของผู้ที่สูงอายุให้ท่านระวังไว้ชาวราศีกันในช่วงนี้ แต่ในเรื่องของการเงินนั้นท่านมีจับจ่ายใช้สอยไม่ขาดมือในช่วงของเดือนสิงหาคมชาวราศีกันจะไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินในเรื่องของสุขภาพก็ถือให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของการเจ็บป่วย ในเรื่องของอุบัติเหตุก็มีเกิดขึ้น อยู่เนื่องเรื่อยๆในช่วงนี้ท่านระวังไว้ถ้าหากว่าท่านไปเหนือไปใต้เดินถนนหรือว่าข้ามถนนหนทางให้ท่านระมัดระวังไว้อาจจะมีการพลาดพลั้งเกิดอุบัติเหตุได้ให้ท่านระวังไว้การใช้รถใช้ถนนอีกเช่นเดียวกันท่านจะเดินจะเหินไปไหนก็ให้ท่านระวังใช้รถใช้ถนนก็ให้ท่านระวัง ในช่วงนี้อาจจะมีเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าท่านไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ ถ้าหากว่าเราระวังก็อาจจะเกิดจากหนักก็กลับกลายมาเป็นเบาเพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องระมัดระวังไว้บ้างในช่วงนี้ ในเรื่องของโชคลาภก็พอมีโชคดีก็ยังมีอยู่ชาวราศีกันนั้นอาจจะได้โชคได้ลาภจาก คนทางไกลอีกในช่วงนี้ถ้าหากว่าเขามาเจอหรือว่ามาจากทางไกลเขาจะยื่นหยิบอะไรให้ก็ให้ท่านรับไว้ท่านจะมีโชคมีลาภบางคนได้ราบยา ได้ราบก้อนใหญ่ก็มีบางคนก็ได้ราบพอสมควรอันนี้ก็ถือว่าดวงของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันชาวราศีกันในช่วงนี้ก็ถือว่า โอกาสดีๆยังมีอยู่อีกมากมายท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ขอให้ทุกท่าน ที่ฟังกันแล้วจงโชคดีไม่ว่าท่านจะนึกคิดอะไร ในช่วงนี้ก็ให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจน ขอให้ท่านเป็นคนที่เรียกว่า มีบุญและมีบารมีอีกมากมายเทวดาคุ้มครอง เกิดชาติหน้าชั้นใดก็จะไม่อับจนท่านจะเป็นคนที่มั่งมีร่ำรวย อยู่ตลอดไปในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้ว จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี